โทโบชาร์กฝ่ายน้ำเงินหนึ่งสยาม Petjinda
เวทีของเราเรียนแบบไทยไฟเล็กๆนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับอาจารย์วัฒนาเดชรักษาแล้วก็ท่านนายกสมพงษ์มาลานะครับให้เกียรติขึ้นคว้าความหมายคู่นี้ครับ
ครับ ขอเชิญมาลัยเลยนะครับ
อนุน้องๆดูแลแขกหน่อยนะครับโอกาสหน้าท่านจะได้มาเยือนเราอีกนะครับ เสิร์ฟน้ำเย็นๆลีโอก็ได้น้ำสิงก็ได้แล้วก็ยิ้มหวานๆให้ท่านนะครับท่านจะกลับมาเยือนเราอีกนะครับ จะได้ประทับใจ องค์การบริหารส่วนตำบลปากช่อง ขอบคุณท่านนายกสมพงษ์นะครับขอบคุณทางอาจารย์วัฒนาเดชรักษานี่ก็กรรมการเก่านะอยู่วัดมะขามเตี้ยด้วยก็ไปต่อยมวยด้วยกันแล้วครับนนศิษย์หลวงพ่ออาจารย์นิพนธ์ ตำบลหัวรออำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก <laughs> ขอบคุณนะครับ
ครับคู่นี้นี่จะทำการไลฟ์สดนะครับนะโดย นักพากย์ฝีปากเอกนะครับนะ ที่กุลบ้านป่าเราครับเพราะฉะนั้นนี่บรรดาแฟนหมัดแฟนมวยนะครับนะที่ชมมวยอยู่ขณะนี้นี่โทรศัพท์ไปทางบ้านเลยครับบอกว่าเปิดดูเลยนะอยากจะรู้ว่าพี่มาหรือเปล่า นะอยู่ข้างเวทีตอนนี้นี่ มาชมมวยของท่านนายก วิชาฉัตรวิโรจน์นี่ มาดูเพราะว่าบางคนนี่อาจจะ แอบหลบไปทางโน้นทางนี้นะกลัวเมียจะบ่นเพราะฉะนั้นนี่เดี๋ยวไลฟ์สดดูใกล้ๆ
ดีครับดีอาจารย์ดี
ฝ่ายแดงครับ ชายสี่เครื่องครัวโทโบชาร์จนะครับนะจากนี่แหละอำเภอหล่มสักเรานี่แหละใช่ไหมนะขณะที่หนึ่งสยาม Petjinda ครับ จากจังหวัดลพบุรีของเสศักดา Petjinda นะครับหรือว่าท่านพันเอกพิเศษศักดา Petjinda ครับนะต้องขอกราบขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้ด้วยครับ
เพชรจินดา